สวัสดีครับ สวัสดีช่างชาญนี่ สวัสดี FC ช่างชาญบรรลัยยนต์นะ เขาเล็กช้างทำอะไรเนาะ อ๋อสงสัยจะทำบังโคลนในหกล้อเนี่ย ได้ล้อมาแล้วครับ ช่างก็ทำสีเรียบร้อยแล้ว โอ้พ่นแลกเกอร์เรียบร้อยแล้ว ดูล้อหน่อยดูล้อหน่อย โอ้นี่เท่เลยเท่ไหม สวยเลย นี่ โอ้ช่างคิวตัดผมทรงใหม่ฮะ ช่างคิวตัดผมใหม่ฮะ นี่ครับ ช่างคิวกำลังใส่เหล็กอยู่ครับ ใส่ที่เกาะอยู่ครับ นี่ ใส่น็อตเสร็จก็เอาไปเชื่อมอะ จะเชื่อมตัวนี้ เชื่อมตัวนี้เสร็จปุ๊บให้มันอยู่ตัวก็ถอด ออกมาครับแล้วก็ทำสีตัวนี้ นี่ลักษณะอย่างนี้เลย ไอ้คันข้างหน้าก็เหมือนกันครับคันข้างหน้า คันสองคันแฝดนั้นก็เหมือนกันนะ หกล้อประมาณนี้ ทีนี้ก็ เหลืออะไร อ๋อ เดี๋ยวเดินท่อแป๊บนะ ท่อแป๊บน้ำมันนั่น เดี๋ยวช่างชาญกำลัง หาที่ วางอยู่ เดินมาใส่กับ กระบอกดำอะ โอ้สี สดใสมากเลย โอ้ เรียบร้อยครับเอามีพื้นยังเนี่ย โอ้มีพื้นเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวใส่บังโคลนไปจะวิ่งหลอกกว่านี้ ก็ ล้อหน้ายังไม่ใส่ มีใครถูกหวยไหมวันนี้เมื่อวาน
เนาะ
มีใครถูกหวยไหมที่นี่
ไม่มี
เฮ้ย มีแต่เฉียดกับเฉียด
ถูกงวดเดียวเขาไป
มีล้อหน้ามายัง
ฮะ
ล้อหน้ามายัง
ยังไม่มา หน้า
เดี๋ยวจะยกบังโคลนเชื่อมเดี๋ยวนี้เลยมั้งนี่ เชื่อมเดี๋ยวนี้บอก
ฮะ
ใส่เดี๋ยวนี้เลย ใส่แล้วแกะออกมาทำสีเหรอ
แต่วันนี้ รอทำที
ฮะ
รอทำที
โอ้รอทำสีบังโคลน รอทำสีบังโคลนก็แปะไอ้พวกนี้รออะ
อะไรนะ
แปะกระดาษ
อ๋อมันหนึบๆเลยมันเกือบเมื่อตอนเที่ยงเลย
ฮะ อ๋อ แห้งแล้ว
แห้งอยู่แต่แปะกระดาษก็มันหนึบอ่ะ ไม่ใช่ไปโชว์กล้องเขาไม่ให้เข้ากล้องเลย
เออ เดี๋ยวช่างจะวัดแป๊บนึง
เอ้ยตา
ช่างตะวัดแป๊บนึง
อืม อืม
เอ้าอันนั้นทำไมไม่มีไอ้ ฝาข้าง อ๋ออันนี้มันก็เมียนฝาข้างฝาท้าย
นะ
อยู่ปะเอง
วันนี้ไง ได้ชื่อ
อ๋อ โอ้เอาแค่นี้
จัดมาวิชา ตองละ
ก็เมียนละ ก็เมียนละ ท่าน ไม่เมียนมอนเสียบละ
เนี่ยเลย
โอ้ได้นี่เลย อ๋อนี่ฮะ ที่เสียบหลักใส่น็อต นี่ มันเป๊ก หน่อยคาโอ้เหมาะเลย แล้วก็พวก ลูกน้องพ่นสีรองพื้น อันนั้น คันนี้ ลูกพี่เพิ่งพ่นแลกเกอร์คันนี้เสร็จไปเนี่ย ทำพวกนี้รอแล้วเดี๋ยว วินอะไรเนี่ยก็ จับฉากรอแล้วเนี่ย ไม่ได้รออะไรอ่ะรอเชื่อมโอเคเลยแจ่ม เจ๋วเลย เป็นนี้อ่ะ เอ๊ะคันนี้เป็นของ สุรินทร์หรือเปล่า ใช่ FC อยู่สุรินทร์ที่สั่งมายังไม่ได้เจีย เดี๋ยวให้ไอ้แจมเจียให้มันพ่นสีเสร็จมันก็มาเจีย ว้า แจม <laughs> ว้า แจงมุมมันนิ้วอ่ะ
มาตรฐานเลย
ไอ้แจเจียเลยคุยเนาะ
ช่างกอยมาตรฐานเลย
อ่ะเดี๋ยวช่างชาญจะเชื่อมอันนั้นไหมอ่ะ ไอ้เก่ามันไม่ได้ตำแหน่งอ่ะเชื่อมใหม่ แป๊บนึงฮะ ติดตั้งได้เลย โอ้ข้างล่างแน่นเลย ดามเช็ดสีนะครับ ดามทั้งบนทั้งล่างเลย แข็งแกร่งแข็งแกร่งครับผม โอ้ย ก็ ไม่เกินอึดใจครับ 2-3 วันเนี่ย ได้ทดสอบแน่นอนครับ น่าจะใส่เครื่อง 18 แรงเนาะคันนี้ เอาแบบ เหยียบให้มัน พุ่งเลยพุ่ง เอา ประมาณนี้กันครับ เดี๋ยวมาติดต่อ ติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ